เพื่อนเพื่อนแนะนำมาเลยค่ะว่า สอบเกณฑ์การผ่านครูคืนถิ่นจะต้องใช้ TOEIC 500หรือไม่ก็ IELTS OR 4.0 แล้วทีนี้เพื่อนไปศึกษามาว่า IELTS อ่ะน่าจะมีโอกาสผ่านง่ายกว่าค่ะเพราะว่าถ้าได้ 3.6 รวม 3.6 เนี่ยเขาก็จะปัดขึ้นไปเป็น 4.0 ก็เลยเลือกที่จะไปทาง IELTS กันค่ะแล้วทีนี้เพื่อนก็หาข้อมูลต่อแล้วก็ไปเจอที่ศูนย์ภาษาลีด เห็นว่ามีรุ่นพี่ที่เขาเรียนแล้วผ่านกันเยอะค่ะหลายคนเลยก็เลย พากันมาเรียนที่ศูนย์ก็คือไม่รู้จัก IELTS สักนิดเลยค่ะคือเริ่มต้นเป็นศูนย์เลยแต่ว่าพอมาสอบเอ้ยพอมาเรียนก็คือรู้สึกว่ารู้จักมากขึ้นและได้เทคนิคทั้งการเขียนแล้วก็การฟังการอ่านการพูดได้จากอาจารย์ทุกคนเลยค่ะการอ่านก็จะได้เทคนิคการจับคำแล้วก็ดูก่อนว่าเราควรจะเติมเป็น noun หรือเป็น adjective แล้วก็การฟังก็ต้องให้ฟังแบบเขาจะพูดช้าๆคำนั้นก็ให้ฟังดีๆว่าเป็นคำไหนแล้วการเขียนก็คือได้ pattern มาเยอะอยู่ค่ะ แล้วพี่ๆลีดเขาคอยช่วยตรวจงาน writing ตลอดก็คือประทับใจมากเลยค่ะ ส่วนการพูดก็คือ ตอนแรกไม่กล้าพูดเลยแต่ว่าพอมาเรียนก็คือรู้สึกว่า พัฒนาขึ้นเยอะเลยก็ประทับใจก่อนสอบก็คือ เป็น listening กับ reading ก็จะเป็นฝึกกับ เว็บ mock test ค่ะ ฝึกทุกวันแล้วก็ ส่วน writing ก็จะฝึกเขียนทุกวันเหมือนกันค่ะแล้วก็ ให้ส่งให้พี่ลีดตรวจก่อนสอบเครียดเครียดมากค่ะเครียดกันทุกคนยกแก๊งเลย เครียดกันจนแบบ <laughs> กันจนร้องไห้ก็มีแต่ว่าพอ ไปสอบจริงๆแล้วก็ยังเครียดอยู่ค่ะเพราะไม่มั่นใจแต่พอผลสอบออกก็ดีใจแล้วค่ะเพราะว่า เกินกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยค่ะตอนแรกก็อาจจะลังเลนะก็ต้องลองมารู้จักก่อนค่ะเพราะว่า มันเหมือนแบบเหมือนจะยากแต่ก็ทำได้เหมือนกัน <laughs> อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วทีนี้ IELTS มันดีตรงที่มันถ้าเฉลี่ยรวมแล้วได้3.6ขึ้นไปเรามันจะปัดให้เราแล้วเราก็ผ่านเลยอะค่ะมันดีกว่าพวก อย่างอื่นเพราะว่ามันเป็นคะแนนที่ไม่ได้ปัด ให้เราก็คิดว่ามาถูกทางแล้วค่ะ IELTS สำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่อย่าไปคิดว่ามันจะต้องใกล้ถึงเวลาก่อนแล้วที่จะสอบเพราะว่าเวลาปีห้าถ้าใครเรียนครูก็คือจะต้องฝึก1 ปีเต็มๆมันก็ ทั้งจะต้องอยู่โรงเรียนนานแล้วก็เขียนแผนนู่นนี่นั่นทำอะไรเยอะแยะ เราก็จะไม่ค่อยมีเวลาค่ะก็เลยคิดว่าถ้าใครลังเลอยู่ก็ให้รีบเตรียมไว้เลยดีกว่าค่ะดีกว่าไม่มีโอกาสไปเตรียมเอาข้างหน้า มันอาจจะไม่ทัน ก็เลยเตรียมไว้ก่อนดีกว่า